ไอ้อ้าย ปาด
โอ้ คือแบบนี้
เอ้ย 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 หมดกัดอ้าย นะ นี่แต่แม่เป่งเลยห้างนี่ ปุ้ย
ดีใจดิ
แม่เป่งเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวเก็บแม่เป่งก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ๆ FC ทุกทุกท่านเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กไก่นี่คือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะหาไข่มดแดงอีกเช่นเคยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ไปคลิปนี้เราไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กไก่นี่สิหมานบ่ หลังจากเมื่อวานหมานมันหมาน
แม่นครับ
ได้เกือบ 2 โล แม่นตั้งแต่หาไข่มดแดงมานี่บ่เคยหมานส่ำนี้ ไป คลิปนี้ก็ลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะสิหมานส่ำใด พุ้นนะ มีแต่ฮังมดแดง ไปลุยนำกันจ้า
มากับกันเลย
มาเบิ่งฮังนี้กันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ลมได้อ้าย โอ้ ไข่ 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 ฮังนี้โอนโตนเลย ฮังบักใหญ่เลยพี่น้อง กลมปูลู พุ้นนะ ป๊าด ไข่ใหญ่อ้าย
ดูแอ่งน้ำ
อุ้ย
ลมพัด
เนาะ มื้อนี้ลมพัด ไหลหลุดๆ ลงเลยอ้ายเอ้ย
รถไปแล้ว
รถแล่นหลายแฮงได้อยู่ข้างทางเด้จ้ามื้อนี้ บ่ทันได้เข้าข้างห้วย อุ้ย ลมพัด ปุลงโขบๆ เลยบัดนี้
ไม่ครับ
บ่ได้แย่นำกับคุ้มแต่มาขบกัน อุ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย เหี่ยใส่เจ้าของในนั่น มดปิวใส่ บ่ได้เอาไม้ยาวมา มา
สุดยอดเลยตัวนี้
อุ้ย ฮังนี่ มา เอาฮังนี่เป็นฮังแรกแหกหมานเลย ป๊าด สมพร แน่เบิ่งเพิ่นนักองค์ตรงเลย อุ้ย อุ้ย ฮังนี่หมานคัก เบิ่งแน่พี่น้อง เอาบ่ทันหมดได้เอาลงมาก่อน เบิ่งนี้ ห้างแรก ห้างแรกแจ็คพอตเลย
เอาเทใส่ปัญหาเลย
เทใส่เลย
ขยะมาทางนี้ได้
ได้ยังสี่จะ10ห้างนี่กลับเฮือนเลย เพิ่นขาบไข่เพิ่นอุ้ยไข่ นี่แต่พี่น้องห้างแรกของเฮาเดี๋ยวบักหลายหนึงเอาเทใส่ เอาเทใส่ฮะ ถาดเอาถาดใหญ่มา ถาดมื้อวานพอดีอยู่เนาะ
แม่น
อุ้ยนั่นเฮียได้อ้าย ระวังระวัง อุ้ยห้างเดียว ห้างเดียวบักอย่างงาม อ้ายเพิ่นไป ได้มาอีกหน่อยนึงเพิ่นนะ มาเทเลย
กัดไข่ บ่ได้ว่าแต่กัดไข่ได้กัดหอดคนเลย
กัดหอดคน นี่เอ้ยห้างจอดเดียว มาต่อห้างนี้เบิ่งพี่น้อง เป็นจังไดส่งบ่
เมื่อกี้ยังมีเลย
นั่นดี ใส่ ทางดี เออ นั่นละ นั่นดีเพิ่นไหลออกมาแล้วอ้าย ทางไอ้หูเพิ่นแตกใหญ่ๆเป็นหยังอ้าย เดี๋ยวบ่ระวังเด้อ นั่น เอา ทีละน้อยก็เอา หั่งหน่อยก็ไข่ ตามหั่งเนาะ แต่ว่าไข่ใหญ่ดี นั่น ไป หมดไตเจ้าของแล้วเฮ้ยนี่ เตรียมสิเป็นแม่เปง มาต่อห้างนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ ใส่ ระวังคุใส่ตาเจ้าของ <laughs> ห้างใดต่อ โอ้ห้างนั่นใหญ่
เขาจัง
ห้างบักใหญ่เลย เขาจังไดละอาย แม่นอายตกไปทางนั้นละ นั่นแหละ อุ้ยห้างบักใหญ่เลยห้างนี่ เขาได้บ่ ใส่ เขาได้บ่ อุ้ยเบิ่งพี่น้องห้างนี้ห้างบักใหญ่เลย บ่มี โอ้ย บ่สู่ห้างน้อยซ้ำมาเทก่อน ห้างนี้หน่อย นี่ไข่
ห้างบักใหญ่เลย
เนาะห้างบักใหญ่บ่มีห้างหน่อยไข่แบบใหญ่ มีบ่โอ้ ไข่ใหญ่ตัวละอาย โอ้ จ้าเทใส่กันเลย แล้วจะเอาไปไว้เท่เดียว โอ้ โอ้ย
ฟังเสียงคูเนาะ
เนาะ
คุกคิกคุกคิก
มื้อนี้คือจังไข่ตรงคักแน่แต่พี่น้องพุ่นน่ะ นี่พี่น้องอันนี้ได้มาแต่ห้างหน่อยนี่นี่
แม่น
เนาะโอ้มื้อนี้ไข่เต็งไข่ใหญ่แห้ง
อืม
มื้อนี้พี่น้อง ห้างน้อยๆก็ไข่ใหญ่น้อยเนาะ
แม่น
มีไข่เกือบหมดซุห้าง นี่ตัดเอานี่นี่เลย อุ้ย ห้างน้อยๆแต่ว่าไข่ใหญ่ นี่บ่ ปุ่นห้างปุ่น นั่นๆห้างตุปุอยู่นั่น นั่นๆๆ เข้าไปได้บ่ล่ะ ทั้งแหย่ทั้งตัดเด้อจ้ะ ซ่อมเบิ่งโอ้ย
โอ้ยเหี้ยซ้ำ
โอ้ยแต่เสียดาย <laughs> นี่บ่
ตัดเลย
โอ้ยน่ะเห็นบ่ห้างน้อยๆก็ ไข่ใหญ่ มาอ้ายมา อ้ายเป็นผู้ตัด เบิ่งแหน่ปาดพี่น้อง เอ้ยจั่งซี้ม่วนเลยแหล้ว
อือฮึ เอาข้าง
ให้อ้าย โอ้ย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  มีบ่ล่ะ
อือฮึ
ปาดโอ้ โอ้ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เออ ห้างนี่พุ่นน่ะผู้ขบๆเลย โอ้ยลม ไอ้อุ้ย ไข่ไหลหลุดๆเลย มือกล่องกระมดครบคือกันพุ่น แทงอีกแทงอีก นั่นละ กำลังไหลลงเลย อุ้ย ถ่ายอยู่บักย่างไก่ก็ยังกัดขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ
เวลาเขาเลยเนี่ยครับผม
ทุลักทุเล มื้อนี้มดแดงหายแห้ง
หลุ่มบ่
เอ้ย ล่มบ่ นะ อุ้ย ขนาดทางบ่ค่อยใหญ่แห้งเนาะ ว่าไง งามแห้งจ้ะ มาเบิ่งห้างนี้จ้ะพี่น้องเป็นจั่งใดห้างใหญ่อยู่ไข่ใหญ่อยู่ อุ้ย เอาไปทางใดเนาะบัดนี้ <laughs> ไข่ใหญ่ อุ้ยแม่เป้งแม่เป้ง เป็นแม่เป้งแล้วพี่น้อง มองนี้ แม่เป้งเป็นแม่เป้ง อุ้ย เก็บแม่เป้งก่อนจ้า แม่เป้งนำแยกแม่เป้งไว้หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ใส่ เอาได้บ่ล่ะ
ก็แม่บ่อย
ห้างบักใหญ่เลย รอบแรกมาเอาบ่ถึง
ที่เราเข้าแม่เลย
ยัง นั่นดิ เป็นแม่เป่งหรือเปล่าอ้าย ระวังตกน้ำเด้ อุ้ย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  หลุดหลุด
แม่บ่เห็น
แม่นแนมยาก เป็นแม่เป่งแม่เป่งอ้าย ลมกับพ่อลม ลมแห้ง เอาลงมา นี่แต่แม่เป่งเลยห้างนี่ปุ้ย
ดีดใส่ดิ
แม่เป่งเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวเก็บแม่เป่งก่อน ตัวนี้เป็นเป่งหมดเลยจ้ะ งวดที่แล้วยังได้ไข่อยู่งวดนี้ เป่งเลยตัวนี้ เอาลงมา ข้างนี้หน่อยก็เป็นเป่งคุณ ไอ้อาย ปาด
โอ้ มันคือบ่ตรง
กองลงมากระไดเนาะที่แรกเนาะ
แต่กล้องมันมาอยู่ดิ มันของสิรุดแล้วเนาะ โอ้เตะโอ้โห
กำลังเป็นแม่เป่งตัวนี้บ่แม่นเพิ่นบินหนีหมดบ่ ห้างบักใหญ่ มาต่อห้างนี้ ต่อห้างนี้ต่อจ้า นั่นนั่น อุ้ยอุ้ย
โอ้ยแบบอ่อนโตนเลย
แบบอ่อนตูนเลย แบบอ่อนตูนเลยอายวะ มีอีกบ่ ได้ไต่กันลงมานั่นแม่นบ่นะ เทิงๆนั่นแม่อาย บ่เทิงอีกนั่นดิ เทิงกันขึ้นไปอีกหน่อยนึง ลงก่อนหนักมา ลงมาก่อนสัน อุ้ยแม่เป้งแม่เป้ง แม่นบ่ อุ้ยไข่กะอวบอวบอ้วนๆ หมดกัดอาย นะ มาต่อห้างนี้จ้ะพี่น้อง อู้ ไข่ใหญ่คือเรา
แต่ห้างบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ ห้างบ่ใหญ่หักแต่ไข่ใหญ่เด้ รังไม่ใหญ่แต่ไข่ใหญ่มาก ต่อห้างนี่ ต้นผักกระเดานี่ไข่บ่อู้ไข่อยู่ตัวนั้น
โอ้ยคือไผแง่เลยจังซี่
อู้ ปาด จะไข่เลยอ้ายเอ้ย โอ้ สุดยอดไข่มื้อนี้ ไปเก็บสัมภาระจ้ะพี่น้อง ไปสรุปคลิปกันพะรถ แม่เปียงอยู่พะรถเนาะอ้ายเนาะ ไปมื้อนี้เฮาหมานหลาย ก็ได้ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่ จ้ะพี่น้องมื้อนี้แดดแห้งแดดสู้แดดบ่ไหวจ้ะมื้อนี้แต่ว่าความหมานนี่ ไม่เป็นรองของเมื่อวานเลย มื้อนี้มีแต่ไข่ตรงใหญ่ๆไปรถกันจ้า นี่จ้ะพี่น้องความหมานของเฮา ท่อมื้อวานแถเลยแต่ว่ามื้อนี้ แง่บ่หลายท่อมื้อวานยังมีไข่หน่อย แน่ผสมแต่ว่ามื้อนี้เน้นแต่ไข่ใหญ่เลยจ้ะมีแต่ไข่ใหญ่เลย แล้วเสียเล็กสิเทใส่ถาดเพิ่นห่อนเนาะ นี่แม่เปียงของเฮาจ้ะพี่น้อง แม่เปียงของเฮาแยกใส่ถุงไว้ต่างหากเพิ่นไตออก แม่เปียงก็ได้ปุ่นใหญ่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสวัสดีขออนุญาต เทออกก่อนเพิ่นห่อนแห้ง อุ้ย
ที่ให้เพิ่น
เพิ่นห่อนแห้งไหม
เนี่ยเขาต้อง
เฮาต้องหาแนวใส่ใหม่เนาะ มื้อนี้มีแต่ไข่ใหญ่เด้อจ้ะบ่มีไข่น้อยเลย อุ้ย
แล้วมันหลายกว่าว่าง
ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่นี่มีแต่ไข่ใหญ่ อุ้ยถาดกับบักใหญ่หนึ่ง เอาอีพ่ออีแม่ถาดมาเลย
เด็ก
จ้ะ
นะข้างแบบใหญ่
แบบใหญ่เลยบ่ พี่น้องหมานอีกแล้ว แง่เก่งไปเรื่อยเด้อายเฮา <laughs> คันมีหั่งให้แง่
ถือของเพิ่นมีครับผม
แม่นถืกหม่องเพิ่นมีเนาะ มาส่วนนี่สองมื้อ
แม่นครับ
สองมื้อแล้วเนาะ เทื่อที่สาม
เทื่อที่สาม
เทื่อที่สามส่วนนี่ อุ้ย งามแฮง สุดยอดจ้ะ เอาจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวเล็กเอนี่ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กเอนี่ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพี่น้อง จะคอยมาลุ้นมาชมกันใหม่ บ่ไหว แดดเป็นแดดมื้อนี้ อ้ายก็สู้แดดบ่ไหวเลย มันฮ้อนแฮง บัดนี้มดก็กัดแสบไปหมดจ้ะ ไปกลับบ้านจ้า